สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำเค้กไข่ไต้หวันชาไทยค่ะ ซึ่งเนื้อเค้กจะมีความนุ่มเด้ง รสชาติกำลังดีเลยค่ะ หวานนุ่มละมุนลิ้น วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ วันนี้เราจะเริ่มจากวิธีพับกระดาษไขลองพิมพ์กันก่อนนะคะ ตัดกระดาษไขโดยวัดจากพิมพ์แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พับตามรอยของพิมพ์ได้เลยนะคะ พอพับทั้งสี่ด้านแบบนี้แล้ว ต่อไปก็ตัดมุมได้เลยค่ะ จะตัดออกแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือจะตัดซีกเดียวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะทำน้ำชาไทยเข้มข้นก่อนนะคะ ใช้ชาไทยสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นใส่น้ำร้อนแช่ลงไปในชาสักสิบนาทีค่ะ ใช้ปริมาณน้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน มาดูส่วนผสมที่เราต้องใช้กันก่อนค่ะ มีไข่ไก่ห้าฟอง แป้งเค้ก น้ำชาไทย นมสดรสจืด น้ำตาลทราย น้ำมันพืช และมะนาวค่ะ พอแช่น้ำชาไทยด้วยน้ำร้อนครบเวลาแล้ว เรานำมากรองได้เลยค่ะ จะใช้เป็นผ้าขาวบางหรือกระชอนทีแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปมาแยกไข่กันค่ะ จะแยกไข่ขาวสี่ฟอง อีกหนึ่งฟองใส่รวมไปในไข่แดงเลยนะคะ การที่เราแยกไข่ทีละฟองแบบนี้ก็ช่วยป้องกันไม่ให้ไข่แดงแตกลงไปในไข่ขาวแล้วเสียทั้งหมดค่ะ พอแยกไข่เสร็จแล้ว เรามาเริ่มลงมือผสมกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันพืช หกสิบ กรัม เราจะนำน้ำมันพืชไปตั้งไฟก่อนนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนพอให้เป็นริ้วแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปนำแป้งเค้กมาร่อนใส่น้ำมันที่ร้อนอยู่นะคะ ใช้แป้งเค้ก เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ สูตรนี้เราไม่ใส่ผงฟูเลยนะคะ เพราะใช้ความฟูจากไข่เลยค่ะ เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วใส่ไข่แดงลงไปเลยค่ะ จะใส่ทีละฟองหรือจะเทใส่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นใส่นมจืดและน้ำชาไทยลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ซึ่งกลิ่นวานิลาจะช่วยชูกลิ่นชาไทยให้ชัดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนจนได้ลักษณะเนื้อเนียนแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปไปทำเมอแรงไข่ขาวกันค่ะ ใส่น้ำมะนาวครึ่งช้อนชา ถ้ามี cream of tartar ก็สามารถใช้ได้หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ตีจนได้ลักษณะฟองโฟมแบบนี้ จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ระหว่างนี้ให้เร่งสปีดเครื่องตีให้เร็วขึ้นนะคะ ตีจนได้ฟองโฟมแบบนี้ จากนั้นลดสปีดลง แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปนำไข่ขาวไปผสมกับส่วนของไข่แดงได้เลยค่ะ ทยอยแบ่งเมอแรงไข่ขาวลงไปผสมประมาณสามครั้งค่ะ ขั้นตอนนี้ทำอย่างรวดเร็วและเบามือค่ะ ซึ่งถ้าคนผสมแรงเกินไปจะทำให้เกิดฟองอากาศเยอะนั่นเองนะคะ คนผสมจนได้เนื้อเนียนแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปนำไปใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ และระหว่างนี้ไปวอร์มเตาด้วยค่ะ ใช้ความร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ สำหรับพิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์ขนาดสองปอนด์ค่ะ กว้างหกนิ้ว ยาวหกนิ้ว และสูงสองนิ้วนะคะ พอใส่เนื้อเค้กเสร็จแล้วเคาะพิมพ์เบาๆสัก สองถึงสาม ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ จากนั้นใช้ไม้ปลายแหลมเกลี่ยไล่ฟองอากาศอีกครั้ง และการอบจะอบแบบรองน้ำนะคะ ใช้น้ำอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ การอบแบบรองน้ำแบบนี้ก็จะช่วยให้ขนมมีความนุ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปก็เข้าเตาอบได้เลยนะคะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาอบอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ นำออกจากเตาแล้วผึ่งไว้ก่อนนะคะ พอพักให้อุ่นแล้วก็ออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ตอนนี้เค้กไข่ไต้หวันชาไทยก็หอมมากๆเลยนะคะ และต่อไปมาดูวิธีตัดกันนะคะ ว่าตัดเค้กยังไงให้เรียบเนียน เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ นำมีดที่เราจะตัดเค้กไปลนไฟให้ร้อนก่อนนะคะ พอมีดร้อนทั่วถึงแล้วก็นำไปตัดได้เลยค่ะ วิธีนี้ตัดออกมาแล้วเค้กเรียบเนียนมากเลยนะคะ กดมีดลงไปให้สุดแล้วดึงเข้ามาหาตัวค่ะ และถ้าตัดชิ้นต่อไปก็เช็ดมีดให้สะอาด แล้วนำไปลนไฟอีกครั้งนะคะ นี่เลยค่ะ เค้กมีความเรียบเนียนมากเลยนะคะ มีความนุ่มมากด้วยค่ะ รสชาติก็อร่อยมากเลยค่ะ ไม่หวานจนเกินไป มีความหอมของกลิ่นชาไทย นุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ เค้กไข่ไต้หวันชาไทย สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ